สวัสดีครับแฟนๆ ขวัญใจชาวทุ่งและก็ท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านครับ มื้อนี้อาจจะมาสายในจักหน่อยเนาะ มาค่ำในจักหน่อยนะครับ เนื่องจากติดธุระหลายอย่างหลายแนวนะครับ แต่ก็ยังคึดฮอดพี่คึดฮอดน้องคึดฮอดแฟนคลับ FC คือเก่า ก็เลยมาพี่น้องนะครับ เอาข้อสังเกตมาฝากพี่ฝากน้อง คลิปนี้ขวัญใจชาวทุ่งจะขอคำแนะนำจากพี่จากน้องมาเลย จากแฟนคลับ จากท่านผู้ชมนะครับ ท่านใดที่มีประสบการณ์นะครับ คือขวัญใจชาวทุ่งทำสาวต้นชะอมหรือต้นผักขานะครับ ผลออกมาก็คือแตกยอดอ่อนเอเล่นะครับ ยอดอ่อนหลายๆนะครับพี่น้อง เก็บทุกมื้อนะครับ มีผักชะอมหรือมีผักขากินตลอด โดยการตัดลงนะครับ ซึ่งหลายท่านก็คิดว่าเป็นตะมับแต่ละตัดลง แต่ก็บ่ตายนะครับพี่น้อง บ่ตายนะครับ เนี่ยขึ้นยอดอ่อนให้เก็บตลอดเลยนะครับ ก็เลยมีแนวความคิดว่าแล้วต้นไม้ชนิดอื่นล่ะ ทำสาวเข้าท่าบ่ ได้ผลบ่นะครับ คลิปนี้จะมาขอคำแนะนำจากพี่จากน้องเนาะ อันนี้เป็นชะอมนะครับพี่น้อง เป็นผักขานะครับ ก็เห็นแล้วเนาะ ยอดอ่อนเอเล่เลยนะครับ สนุกกินบ่เนี่ยนะครับ การทำสาวเนาะพี่น้องเนาะนะครับ เอาละมุดตัวนี้มันงาหักบ่เนาะบ่เนี่ย หนักมากเกินเหตุ เอาบ่ทำสาวเนี่ย ขึ้นทำเสร็จแท้ๆ <laughs> นี่นะครับ ล้วนแต่ได้จากการทำสาวเท่านั้นนะครับพี่น้อง ก็คือการตัดลงใหม่ ให้เขาแตกขึ้นใหม่นะครับพี่น้อง ยอดเต็มเลยนะครับสำหรับชะอมของเรานะครับ แต่มีอยู่ต้นหนึ่งขวัญใจชาวทุ่งทำสาวคือกัน บ่ฮู้ว่าสิได้ผลบ่ เดี๋ยวให้พี่น้องเฮาเบิ่งนะครับ ว่าต้นหยังนะครับ <coughs> เอาไปเบิ่งนำกันนะครับ นี่ละ ระหว่างทางไปเฮาก็ชมสวนไปพลางๆนะครับ เป็นพริกเนาะพี่น้องเนาะ นะ เก็บกินตลอดเลยนะครับ เป็นพริก โม่ดก อันนี้บ่ทำสาวพี่น้อง ดกดีอยู่ บ่ทำนะครับ เป็นปุ่มเป็นปุ่มเนี่ยนะครับ พริกเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวเราจะเข้าไปเบิ่งต้นไม้ที่ขวัญใจชาวทุ่งทำสาว มันจะได้ผลบ่นะครับ พี่น้องนะครับ อาจจะได้ท่านผู้ชมเห็นเป็นประการใดก็ให้คำแนะนำเข้ามานะครับ พี่น้อง ต้นที่ทำสาวก็คือต้นนี้นะครับ แข้งบ่ มาแข้งก็ทำได้คือกัน ชะอม ทำสาว มีคนมาเด็ดไปกินแล้ว ต้นอันนี้ไหมครับพี่น้อง เพกาหรือหมากหรือไม้เตี้ยนะครับ มันกระโดดขึ้นไปรู้สึกว่าปลายมันจะแห้งนะครับ ถึงมันจะค่อนข้างสูงก็เลยตัดลงใหม่นะครับพี่น้อง ตัดยอดมาลงเลยถิ่มเนี่ย นอนโคโลอยู่นี่คือยอดของเขา แล้วเขาแตกขึ้นมาใหม่เนี่ย ได้สองยอดเนี่ยนะครับ พี่น้องว่ามันจะเป็นหมากให้ได้กินบ่ เฮ้ย มันจะมีแต่ยอดซื่อๆนะครับ ทำสาวนะครับพี่น้องเนี่ย โดยการตัดเนี่ย นี่ตัดเนี่ยออกเลยเนี่ยนะครับ เนี่ยขึ้นมาสองตาเนี่ยครับ ชะอม โอ้น ชะอมเพราะว่าเพกาหรือหมากหรือไม้เตี้ยไหมพี่น้องนะครับ ปีกายเนี่ยหมากดกทั้งสะอยู่นะครับ บาดเมื่อทำสาวแล้วเขาแตกยอดขึ้นมานี่นะครับเนี่ยนะครับ จะเป็นหมากบ่นะครับ เดี๋ยวจะได้หาปุ๋ยมาใส่เนาะนะครับ นะครับ เนี่ยพี่น้อง แตกยอดขึ้นมาแล้วยอดบักใหญ่หนึ่ง สำหรับเพกาของเฮานะครับ หมากลิ้นไหม้วะเถาะนะครับ มันจะเป็นหมากให้ได้กินบ่อ่ะพี่น้องท่านใดก็มีความคิดเห็นจังใดหอยแมนบ่เศร้าทุ่งว่าซั่น หรือท่านอาจจะคิดว่าอ้าวเขาท่าอยู่เราได้สองยอดสามยอดก็คงจะหมากดกขึ้นก็ แนะนำมาเด้อพี่น้องเด้อนะครับทำสาว หมากลิ้นไม้ลิ้นฟ้าก็เอิ้นหรือเพกานะครับพี่น้องครับ ที่ขวัญใจชาวทุ่งปลูกไว้สองต้นที่ไทยพี่น้องเบิ่งเด้อเมื่อปีสองปีก่อนนะครับเนี่ยตัดลงนะครับพี่น้อง ตัดลง นี่คือปลายที่ตัดนะครับ ปลายที่ตัดลงนะครับสูงเกินไป นะครับเพื่อให้แตกขึ้นไหม ทำสาว เพกาจันพักขาก็ยังแตกยอดให้ได้กินเนาะเพกาสิบ่แตกยอดสั่งก็เลยลองเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะ นะครับผลได้ผลเป็นประการได้ก็ พี่น้องให้ความคิดเห็นมาเด้อพี่น้องเด้อเชื่อครับ อ่ะแต่ก่อนก็มีแต่ชาวทุ่ง เว่าปานพี่ปานน้องฟังบัดนี้พี่น้องเว่าปานชาวทุ่งฟังเนี่ย <laughs> มันจะเป็นจะได้กินบ่เนี่ยครับพี่น้องเนี่ยแตกยอดแล้วเนี่ยสำหรับเพกา หรือหมากลิ้มไหมนะครับ พี่น้อง ทำสาวด้วยกันตัดยอดถิ่มเลย ตัดต้นถิ่มให้เหลืออยู่ประมาณเพียงหน้าผากนี่แหละนะครับ แล้วเขาก็แตกขึ้นมาใหม่เนี่ยไอ้ตัวที่แตกขึ้นมาใหม่จะเจริญเติบโตเป็นต้น ให้หมากให้ผลบ่สนิทเดี๋ยวนี้อ่ะ เรียนรู้ไปนำกันเนาะพี่น้องเนาะนะครับสำหรับเพกานะครับ ครับพี่น้องนะครับก็มีหลายๆต้นนะครับ ที่มันค่อนข้างจะโทรมเขาก็ตัดแต่งใหม่ บ่ว่าจะเป็นผักขาเนาะนะครับ ต่อมากับหมากเพกาหรือหมากลิ้มไม้ ลองทำสาวเบิงนะครับ ต่อไปคงจะเป็นพริกกับมะเขือนะครับ พี่น้อง หลังจากเก็บหมากไปแล้วก็คงจะ ทำการตัดแต่งกิ่งให้มันขึ้นอีก นะครับ เพื่อ ลดการปลูกดุๆว่าเถอะนะครับ จะเป็นจังไดเนาะนะครับ ท่านใดมีคำแนะนำจังไดก็ยินดีเนาะพี่น้องเนาะยินดีรับฟัง นะครับ แล้วก็มาเรียนรู้ไปพร้อมๆกันนะครับสำหรับ การทำสาวต้นไม้เนาะพี่น้องเนาะนะครับ เอาคลิปนี้คงพ่อพี่พ่อน้องสั้นๆแค่นี้นะครับคลิปหน้ามีอย่างดีๆจังพ้อกันใหม่ ฝากกดติดตามฝากไลค์ฝากแชร์เป็นกำลังใจกับขวัญใจชาวทุ่งนะครับ คลิปหน้ามีสาระดีๆมีอย่างดีๆจังพ้อกันอีกเนาะพี่น้องเนาะคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจ นะครับคลิปหน้าพ้อกันใหม่พี่น้องสวัสดีครับผม